Final 7 Rebirth ริบหรี่หรือมีโอกาสสูงกับการให้เล่นบนเครื่อง Xbox Series Final Fantasy ภาคที่ 7 Rebirth เกมที่แฟนๆ กำลังเล่นกันทั่วโลกในเวลานี้ หรือกำลังรับชมจากเหล่านัก caster ทั่วโลกผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ ก็คงจะรับทราบแล้วนะครับว่าตัวเกมนี้ให้สิทธิพิเศษกับเกมเมอร์ที่ครอบครองเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 ก่อนเป็นช่วงเวลาแรก แต่ตัวแพลตฟอร์มอีกชนิดหนึ่งที่ก็มีภาษีในแง่สเปคของการทำงานที่โดดเด่นก็คงต้องยกให้ทางฝั่ง PC ก็อาจจะต้องรอกันอีกสักระยะ แต่ตัวแพลตฟอร์มที่เหมือนจะไม่ค่อยได้สานต่อเท่าใดนัก ก็คงจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า Xbox Series ของทางฝั่ง Microsoft เพราะหากมองในเวลานี้ตามหลักมันก็ควรที่จะลงได้เล่นพร้อมกับเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ได้เช่นกัน เพราะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ทำไมตัวเกมนี้มันถึงไม่เป็นเช่นนั้นล่ะ สิ่งนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาคาใจกับเกมเมอร์อยู่ทุกๆวัน ว่าเพราะเหตุใด แต่มันก็อาจจะมีการปลดล็อกออกมาให้เห็นกันเร็วในวันนี้ก็ได้นะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆดูตัวสัญญาณการตกต่ำในแง่ของรายได้ หรือการเติบโตของตลาดเกมคอนโซลเวลานี้ เรียกว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายรูปแบบของการบริการ หรือธุรกิจกันแล้วก็ว่าได้ นั่นก็เพราะว่าตัวต้นทุนในการสร้างเกมระดับ Triple A มันก็สูงเอาสูงเอานะครับ และจะเห็นการลดรายจ่ายของบริษัท สร้างเกมหรือจัดจำหน่ายเกมน้อยใหญ่ ที่ต่างก็เริ่มปรับโครงสร้างองค์กร แทบจะทุกราย โดยเฉพาะระดับบิ๊กๆไม่เว้นแม้แต่ทางฝั่งโซนี่หรือ Microsoft นั่นก็เพื่อที่จะทำให้บริษัทอยู่รอดได้ เพราะหากตัวรายได้ยังเข้ามาอย่างมหาศาลต่อเนื่อง ก็คงจะไม่มีข่าวการปลดพนักงานออกมาให้เห็นใช่ไหมล่ะครับ และสิ่งเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันก็ต้องกระทบชิ่งเป็นลูกโซ่กันทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่ทางผู้พัฒนาและก็สร้างตัวเกม ที่ตัวเลขของการจำหน่ายตัวเกมต่างๆ ในด้านฝั่งคอนโซล มันก็ไม่ได้สวยหรูเหมือนในยุคสมัยก่อนๆ นั่นก็เพราะเหล่าเกมเมอร์ก็มีตัวเลือกในการเล่นเกมได้อย่างมากมาย เพราะถ้าหากเพื่อนๆไม่เชื่อ ก็ลองถามน้องๆหนูๆหลานๆ ที่อยู่ในวัย 15 ถึง 20 ปีสิครับ ว่าสนใจหรือเปล่า กับการที่จะเล่นตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 7 Rebirth คำตอบก็คงออกมาเป็นเอกฉันท์นะครับ ว่าไม่มีความจำเป็นเลย ดังนั้นการที่ตัวเกม Final 7 Rebirth จะโกยเงินเพียงแค่ฝั่ง PlayStation 5 เพียงแค่ฝั่งเดียว หรือจะได้เงินช้าหน่อยก็คือลงทางฝั่ง PC มันก็คงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่กับในเวลานี้ เพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ตัวเกมนี้ก็มีทุนที่สร้างมหาศาลอย่างแน่นอน บวกกับตลาดในเกมฝั่งคอนโซลของทางฝั่ง PlayStation เอง ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นผมเองก็ขอมองในมุมบวกๆไว้เลยนะครับ ที่ตัวเงื่อนไขมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ ที่จะเกิดข่าวดีออกมากับฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series จะได้สิทธิ์ในการเล่นตัว
Correct.
เกมนี้
Spend your skill points to master an ability, of course.
แบบเซอร์ไพรส์ และดีไม่ดีมันก็อาจจะมาพร้อม กับตัวภาครีเมค
Then you can equip it to any slot,
ให้ด้วยเลย ก็ได้
regardless of the
แต่กว่าจะถึงวัน นั้นตัว
Want to try out a new power ability?
สัญญาณของค่าย Square Enix
Not sure if it's a keeper.
ก็คง ต้องออกมาแล้วนะครับกับตัวเกม
You can refund your spent skill points at any time, so
อย่าง Final ภาค ที่ 16 ที่น่าจะต้องลงให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล
go ahead and experiment with all of Clive's abilities.
Xbox Series ให้เล่นกันก่อน
Find what works for you.
ใช่ไหมล่ะ ครับแล้วทางเพื่อนๆล่ะครับที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซล
Want more information about the people and places you'll visit in Valisthea?
Xbox Series เพียง แพลตฟอร์มเดียวมองกับตัวเนื้อหานี้ไว้ยังไงบ้าง ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ
Good to have you back, Cloud.
สำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ